สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบองพระโอกุ๊กคเนียทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ วันนี้นะครับ ผมช่างมี่ก็จะพาทุกคนทุกท่านมาดูงานนะครับ งานนานๆมาทีครับคลิปส่งงานนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 24 ชิ้นนะครับ บางชิ้นก็จะซ้ำๆกันนะครับ มาดูกันนะครับ เป็นพระแก้วนะครับ เป็นพระแก้วมรกต แต่ไม่ทราบออกวัดไหนนะครับ เขียนด้านหลังว่าธนาคารสินนครนะครับเนี่ยเหมือนกัน2ชิ้นนะครับ2องค์ ต่อมานะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับเอาที่เหมือนกันมาดูก่อนครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเขาเรียกอะไร เป็นยันคล้ายๆจีนนะครับ เป็นทรงคล้ายๆคล้องนะครับ เหมือนของจีนนะครับ แบบนี้นะครับ3ชิ้น ชุดนี้เหมากันราคาอยู่ที่องค์ละ80 บาทนะครับ ต่อมานะครับ หลวงพายกุมารนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับพายกุมารหลวงปู่ทิม เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อโสธร ชุดนี้เลี่ยมใสหมดเลยนะครับเหมาเลี่ยมใสกันนะครับ ชิ้นต่อมาก็เป็นหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ อันนี้ออกน่าจะเป็นปี หลวงพ่อบ้านแหลมองค์นี้น่าจะประมาณปี40นะครับประมาณ40ประมาณนะครับประมาณ อันนี้ก็เป็น พ่อหลวงร.9นะครับ ออกปีพ.ศ. 2534นะครับพ่อหลวง หลวงพ่อโสธรจะเหมือนกัน2องค์นะครับ องค์สักครู่ไปนะครับก็จะเป็นเนื้อสีทอง แล้วก็คือ เนื้อทองฝาบาทนะครับแล้วก็นี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เหมือนกัน2ชิ้นนะครับ วันนี้รถก็วิ่งเยอะนะครับเสียงรถอาจจะแทรกเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่าไม่ได้ติดไมค์มาด้วยนะครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ ออกปีพ.ศ. 2558นะครับ 2558 ชิ้นต่อมานะครับ เป็นพระชัยวัฒน์ยอดธงนะครับ ชิ้นต่อมา เดี๋ยวดูกัน เป็นหลวงพ่อจ้อยนะครับหลวงพ่อจ้อย ชิ้นต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรลงยานะครับ เนื้อทองฝาบาทลงยาหลวงพ่อโสธร ต่อมาก็เป็นหลวงปู่วัดโกกากนะครับ หลวงปู่วัดโกกาก อำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ ต่อมาจะเป็น หลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ กระไหลทองนะครับ สวยครับองค์นี้สวยถือว่าสวยครับ สภาพดีเลย เนื้อทองเนื้อกระไหลทองนะครับ น่าจะเป็นทองแดงกระไหลทองนะครับ ต่อมานะครับ เป็นรูปถ่ายอัดกระจกนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นภาพอัดกระจกนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน ของวัดป้อมวิเชียรโชติการามนะครับพระอารามหลวงนะครับ อยู่ในเมืองสมุทรสาครนี่เองนะครับ วัดป้อมวิเชียรโชติการามนะครับ เป็นรูปหงส์อยู่ด้านหลังนะครับ รูปหงส์ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อทองอยู่นะครับ วัดใหม่หนองพระองค์นะครับ หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ สภาพสวยเลยนะครับหลวงพ่อทองอยู่ชิ้นนี้นะครับ ซึ่งหลวงพ่อทองอยู่เองนะครับท่านเป็นสหัสธมิกกันกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ตามตำราที่ได้ รู้มานะครับ เป็นอีกอาจารย์องค์หนึ่งที่ท่านเก่งมากนะครับ หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับ สภาพสวยครับน่าใช้มาก ชิ้นต่อมานะครับ เป็น เหรียญ พระลักษณ์หน้าทองนะครับ แล้วก็มีเศียรพ่อแก่นะครับ รอบนะครับ เหรียญพ่อแก่รอบแล้วก็มีด้านตรงกลางนะครับเป็น พระลักษณ์หน้าทองนะครับ เป็นของท่านอาจารย์อิฐไม่ใช่ของท่านมหาสุรศักดิ์นะครับท่านเจ้าคุณจังหวัดของ สมุทรสงครามนะครับท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ท่านพระมหาสุรศักดิ์นะครับ ชิ้นต่อมานะครับ มัวแต่เอาไปอ่านอยู่นะครับเป็นหลวงปู่ทาบนะครับ เป็นหลวงปู่ทาบ วัดมะขามเลียงนะครับหลวงปู่ทาบวัดมะขามเลียง เนื้อชุบนิกเกิลนะครับ นี่ครับ แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับ เป็นท่านเจ้าคุณผลนะครับ วัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ เจ้าคุณผลวัดพันท้ายนรสิงห์ ด้านหลังก็จะเป็นพันท้ายนรสิงห์นะครับเป็นรูปพันท้ายนรสิงห์ ชิ้นสุดท้ายท้ายสุดนะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ เป็นผงยาจินดามณีนะครับ น่าจะเป็นของวัดกลางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับงานชุดนี้นะครับ24องค์นะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสเอางานมาให้ชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ1ไลค์คือ1กำลังใจนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับว่าคลิปต่อไปช่างมี่จะมีอะไรมาให้ดูให้ชมนะครับส่วนท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ